ที่
เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ใช่
ไม่กูอยากไปเอกไอดอลว่ะ ขออยู่กองด้วยค่ะ
ยังไม่ทันได้เข้าคณะเลย อันนี้มาดูเลยค่ะ
จริงยังไม่ได้ทันเข้า
ไม่ได้เข้าสักคณะมันจะเข้าคณะหมูกรอบกันเลย
แกแล้วฉันสอยเสื้อไป 350 บาทเลย
แต่นี่เข้าเราไม่ได้อะไรเลย
ใครจะเอาอะไรไหม
อะไรไหม
อุ้ยอีนิวอันนี้น่ารัก
มือครับพี่มันนอนเลย
พอเข้ามาในงานแล้วนะคะ เขาจะให้บัตรแบบนี้เพื่อที่เราจะไปสแตมป์ให้ครบทุกสาขาวิชา แล้วเราก็จะได้ของรางวัลค่ะ และตรงนี้ก็เป็นจุดพักรอก่อนที่เราจะไปชมสาขาชีววิทยาของคณะวิทยาศาสตร์กันค่ะ
มีใครรู้ไหมเอ่ยว่าสิ่งที่ มันลอยมาเนี่ยคืออะไรนะ สิ่งที่มันลอยมาคืออะไรนะ เออ DNA ใช่ไหมแอบเฉลยไปแล้วเพราะว่าแบบนี้เนี่ยเรามีการสกัด DNA เนาะ
นี่นะคะข้าวเที่ยงของเรา น่ากินมากแม่ ไม่ไหวเหรอ
มึงกินเค้กไปครึ่งปอนด์
วันนี้เป็น You like me The must be other reason that you're gone. ตึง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 